ครับวันนี้มากิน อาหารมากินข้าวมันไก่นะครับ
โจ๊ก
ที่ Universal
อุ้ยขายเยอะมาก ขายเยอะมากเพียบเลย
ครับ มีติ่มซำ มี ซาลาเปานะครับ ตรงนี้ ซาลาติ่มซำ4เหรียญ ซาลาเปา5เหรียญ ติ่มซำประมาณ120 บาทซาลาเปา150 บาทนะครับ ตรงนี้ ส่วน โจ๊ก8เหรียญประมาณ220 บาทครับ ข้าวมันไก่เท่าไหร่นะครับ ข้าวมันไก่กี่เหรียญครับ
ข้าวมันไก่9
9เหรียญนะครับ ก็ประมาณ
200
250 บาทนะครับ ครับนี่คืออาหารของเรานะครับ มื้อนี้ครับ มื้อเย็น มื้อพักน้อยครับ มื้อพักน้อยครับ ครับสวัสดีครับ
วางหันลุยเหรอ